สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับรายการหมอดูทองคำอีกครั้งนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นคลิปเฉพาะกิจนะครับ อย่างที่บอกไว้ว่าเราจะมาเจอกันวันพฤหัสตอนเช้านะครับ ก็วันนี้ก็วันที่ 28 เมษายน 2565 นะครับ ช่วงเวลาอัดคลิปกันที่เวลาเที่ยงครึ่งพอดีนะครับ จากคลิปเฉพาะกิจพิเศษนะครับของวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็ทุกอย่างก็เป็นไปตามที่คาดการเอาไว้นะครับ สุดท้ายแล้วครับ ตอนนี้ทองคำก็ลงมาแตะที่ 1,875 เหรียญได้จนเรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นไปตามแผนพอดีเป๊ะเลยนะครับ กดกระดิ่งหน่อย ก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับคนที่เล่นตามคำแนะนำนะครับ ที่ว่าใครเล่นฝั่งเปิดขายเซลล์ลงมานะครับ ก็เชื่อว่าคงฟันกำไรได้มากพอสมควรนะครับ ปัญหาตอนนี้เนี่ยคือชาวดอยเนี่ยนะครับ ก็กำลังจะเจอปัญหาใหญ่นะครับ แต่ว่าตอนนี้คนที่เล่นทองคำแท่ง ก็ยังโชคดีหน่อยเพราะว่าค่าเงินบาทนะครับ มันอ่อนตัวนะครับ อยู่ที่ประมาณ 34.47 บาทต่อดอลลาร์นะครับ ก็ยังช่วยพยุงราคาของทองคำแท่งออนไลน์เอาไว้ได้อยู่นะครับ ผมจะไม่พูดมากนะครับ คลิปนี้เราพูดกันสั้นๆเลยนะครับ เอาแบบเนื้อๆเลยนะ ส่วนในส่วนของ เจ้า EA Robot นะครับ ตอนนี้ก็ยังปกติดีนะครับ แต่ว่าพอดีผมไม่ได้ทำมานะ เพราะเดี๋ยวช่วงบ่ายเนี้ยผมจะต้องเข้าประชุมแล้วนะครับ ก็เลยมาอัดรายการแบบสั้นๆให้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามให้ด้วยละกันนะครับ ผมเริ่มเลยนะ จากคำถามที่ทุกคนอยากรู้ ว่าทองคำเนี่ยนะครับ มันจะมีโอกาส rebound ขึ้นไปได้มากน้อยแค่ไหน แล้ว rebound ขึ้นไปได้สูงสุดประมาณราคาเท่าไหร่นะครับ ผมตอบเลยครับว่าทองคำนะครับยังมีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นไปนะครับ อยู่ที่ประมาณ 1,887 จนถึง 1,890 เหรียญนะครับ ข้อที่ 2 ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ทองคำเนี่ยมันจะขึ้น ไปต่อได้หรือไม่อย่างไรเนี่ยนะครับ มันอยู่ที่ด่าน 1,890 เหรียญครับ ถ้าเกิดมันทะลุราคา 1,890 เหรียญขึ้นไปได้นะครับ ทองคำครับจะได้ไปต่อนะครับ โดยสามารถขึ้นไปถึงราคา 1,900 จนถึง 1,905 เหรียญนะครับ แล้วข้อที่ 3 ครับ แน่นอนครับสุดท้ายนะครับที่เป็นด่านสำคัญเลยก็คืออยู่ที่ราคา 1,905 เหรียญนะครับ ถ้าเกิดมันทะลุขึ้นไปได้ครับ ทองคำก็จะได้ไปต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะสามารถขึ้นไปได้สูงสุดที่ราคา 1,915 จนถึง 1,920 เหรียญนะครับทำไมผมถึงบอกเป็น step step แบบนี้นะครับ เพราะว่าไอ้จุดที่บอกเนี่ยนะครับ ท่านจะสามารถดักเข้าซื้อก็ได้นะครับ เพื่อที่ว่าจะไล่ให้เป็น step step แล้วก็ปิดกำไรออกไปก่อนตามแผนที่ให้ไว้นะครับ เพราะอะไร อันที่ 4 ครับ จำให้แม่นเลยนะครับ จุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้น นะครับ ระยะกลางเนี่ยนะครับ มันย้ายตำแหน่งแล้วนะครับ มันมารออยู่ที่ราคา 1,920 เหรียญ 1920 นะครับ นั่นแปลว่าถ้าเกิดทองคำนะครับ ภายใน 1-2 วันนี้ครับ ทองคำเนี่ยสามารถ rebound ทะลุ 1,920 เหรียญขึ้นไปได้ เทรนขาขึ้นระยะกลางครับ ถึงจะกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดจนถึงวันศุกร์นะครับ ปิดตลาดแล้วเนี่ยยังไม่สามารถผ่าน 1,920 เหรียญนะ นั่นแปลว่าในอาทิตย์หน้าครับ ทองคำครับยังมีแนวโน้มที่จะลงต่อนะครับ ก็คือเป็น sideway down นะครับ ดีดตัวขึ้นไปแล้วก็ลงต่อนะครับ จุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะยาวนะครับ อยู่ที่ราคา 1,985 เหรียญนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับราคาปัจจุบันณตอนนี้ครับ มันช่างห่างไกลกันเหลือเกินนะครับ นั่นแปลว่าตอนนี้ทองคำเนี่ยนะครับ เป็นทั้งเทรนขาลงระยะกลาง แล้วก็เทรนขาลงระยะยาวนะครับ จะขึ้นต่อจะไปได้ต่อไหม อยู่ที่ด่านสุดท้ายครับ 1,920 เหรียญ ข้อที่ 5 ครับ คำถามที่อยากรู้กันเยอะนะครับ ว่าทองคำเนี่ยจะลงต่อได้ถึงเท่าไหร่นะครับ ลงต่อได้ลึกแค่ไหนนะครับตอบเลยนะครับ ก็จากการคำนวณใหม่นะครับ ก็คือพบว่าครับ ทองคำนะสามารถปรับตัวลงต่อได้อีกนะครับ ถึงราคา 1,854 กับ 1,845 เหรียญนะครับ จดไว้นะครับ ต่ำสุดที่คำนวณได้นะครับ อยู่ที่ 1854 กับ 1845 นะครับ แต่จะลงได้หรือไม่ได้ครับ ก็ตอนนี้ มีด่านหนึ่งที่มันขวางทางอยู่ก็คือ 1,871 เหรียญนะครับ 1871 ถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันหลุดต่ำกว่า 1871 ลงไปได้นะครับ โอเค อันเนี้ย มันก็จะลงต่อนะครับ ในขณะที่อัดคลิปอยู่ตอนนี้ครับ ทองคำก็พยายามดันตัวลงนะ ตอนนี้ดันตัวลงมาต่ำสุดอยู่ที่ 1,872 เหรียญแล้วนะครับ อย่างที่บอกเมื่อกี้แหละนะครับว่าด่านสำคัญอยู่ที่ประมาณ 1871 1870 นี่แหละนะครับ ถ้าหลุดลงไปได้ มันจะลงไปถึง 1854 กับ 1845 แต่ถ้าเกิดยังหลุดต่ำกว่า 1871 ไม่ได้นะครับ ทองคำมันจะ rebound กลับขึ้นไปนะครับ ตามข้อ 1 ข้อ 2 ที่บอกเมื่อกี้นะครับ และเป้าหมายขาลงสุดท้ายเลยนะครับ ที่แบบ คาดการว่าน่าจะถึง นะครับ อยู่ที่ 1,827 เหรียญครับ 1827 นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นไปตามที่บอกเอาไว้ให้อย่างไรนะครับ มาข้อ 6 ครับ จุดเข้าซื้อ buy นะครับที่ จะซื้อกันนะ ก็ รอทองคำนะครับทะลุราคา 1,883 เหรียญให้ได้ก่อนนะครับ ค่อยเปิดซื้อ buy ตามขึ้นไปนะครับ ไปปิดกำไรที่ 1887 จนถึง 1889 นะครับ มาที่ 2 นะครับตั้งซื้อที่ 1889 ครับ ทะลุไปได้ปิดกำไรที่ 1893 จนถึง 1895 หมายที่ 3 ครับ ตั้งซื้อที่ 1894 นะครับ ทะลุไปได้ไปปิดกำไรที่ 1897 จนถึง 1899 นะครับ หมายที่ 4 ครับ ตั้งเปิดซื้อที่ 1899 ครับ ทะลุขึ้นไปได้ครับ ไปปิดกำไรที่ 1905 จนถึง 1908 แล้วก็ไม้ที่ 5 ไม้สุดท้ายครับ ตั้งเปิดซื้อที่ 1905 นะครับ ทะลุขึ้นไปได้ครับ ไปปิดกำไรที่ 1910 จนถึง 1912 นะครับ ก็เอาแค่นี้พอนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยไปดูต่อว่ามันจะผ่าน 1920 ได้หรือไม่อย่างไรนะครับ ส่วนคนรอซื้อของถูกครับ ให้มารอซื้อครับที่ 1865 1850 แล้วก็ 1835 นะครับ ก็ตั้ง buy limit นะครับ รอไว้เลยนะครับ สรุปเลยนะครับ ถ้าเกิดทองคำนะครับ ยัง rebound ไม่ผ่านราคา 1,890 เหรียญ กับ 1,920 เหรียญนะครับ ให้เปิดขาย sell เอาไว้นะครับ อุ่นใจกว่าในการทำกำไรขาลงในช่วงนี้นะครับ เพราะว่าทองคำมันเป็นเทรนขาลงระยะกลางบวกยาวนะครับ ยังไงแล้วเนี่ยยังไงทองคำมันเป็น sideway down แน่นอนนะครับเปลี่ยนตัวขึ้นไปแล้วก็ลงต่อนะครับ จบสำหรับ Gold Spot มาดูในส่วนของทองแท่งบ้างนะ ทองแท่งเนี่ยผมสรุปแบบสั้นๆให้เลยนะครับ ทองแท่งออนไลน์ก็ 6.5 เนี่ยนะครับ แนวโน้มทองคำเนี่ยยังปรับตัวลงต่อนะครับ อย่างที่เห็นตอนนี้ก็ลงมาที่ประมาณ 35,000 36,000 กันแล้วนะครับ ก็ลงต่อได้ถึงแค่ไหนครับ อย่างที่เคยบอกเอาไว้ในหลาย ๆ คลิปนะครับ ว่ามีโอกาสลงต่อได้ถึง 30,100 จนถึง 30,200 บาทต่อบาททองนะครับ แล้วก็ฟลุกจริง ๆ ครับ อาจจะได้เห็นราคาที่ 29,800 จนถึง 29,900 บาทต่อบาททองสักครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้อย่างที่บอกนะครับว่าค่าเงินบาทมันอ่อนนะครับ 34.47 บาทต่อดอลลาร์เนี่ยนะครับ มันก็พยุงราคาทองคำแท่งเอาไว้นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ค่าเงินบาทแข็งนะครับ เอาแข็งสักเหลือสัก 34 ถ้วนๆหรือ 33.50 เนี่ยนะครับ โอกาสจะได้เห็นราคาประมาณสัก 29,600 หรือต่ำกว่านั้นนะครับ มีความเป็นไปได้สูงนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ ระมัดระวังค่าเงินบาทให้ดีนะครับ ว่ามันจะแข็งตอนขึ้นตอนไหนนะครับ เพราะว่าเวลามันแข็งเนี่ย มันจะแข็งตัวเร็วมากนะครับ ถ้าจะซื้อนะครับ คนอยากไล่ซื้อนะ รอทองคำเนี่ยมันทะลุ 30,700 บาท 30,850 บาท แล้วก็ 31,000 บาทถ้วนนะครับ ก็เป็นจุดไล่ซื้อได้นะ ซื้อที่ 30,700 ไปปิดกำไรที่ 30,800 ถึง 850 นะครับ ทะลุ 30,850 ก็ไปปิดกำไรที่ประมาณ 31,000 อย่างนี้ต้นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดทะลุ 31,000 บาทขึ้นไปได้ครับ อันนี้แหละมันจะเป็นจุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะกลางของทองคำแท่งออนไลน์ 96.5 นะครับ ฉะนั้นจำให้แม่นครับว่า จุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นนะครับของทองแท่งเนี่ยอยู่ที่ 31,000 บาทถ้วนนะครับ ตราบใดยังไม่ผ่าน 31,000 บาทนะครับ ให้มองว่าทองคำครับจะปรับตัวลงต่อเสมอนะครับ แต่ถ้าเกิดทะลุ 31,000 บาทขึ้นไปได้ โอเค อันนี้แหละมันก็จะกลับตัวเป็นขาขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ฉะนั้นแล้วครับ ถ้า rebound ขึ้นไปนะที่ประมาณสัก 30,700 จนถึง 30,900 บาทนะครับ ผมแนะนำว่าให้เสี่ยงเปิดขาย sell เอาไว้ก่อนนะครับ ปลอดภัยกว่านะครับ แล้วก็เอาจุด stop loss หรือจุดตัดขาดทุนเนี่ยอยู่ที่ 31,000 บาทถ้วนนะครับ ก็จบเพียงแค่นี้นะครับสำหรับทองคำแท่งออนไลน์นะครับ 10 นาทีนะครับ หวังว่าคงมีประโยชน์สำหรับการวางแผนในเรื่องของลงทุนทองคำนะครับ ใครมีปัญหาเรื่องอะไรนะครับ อยากปรึกษาผมนะ โทรหาผมโดยตรงเลยนะครับ 065 942 5654 นะครับ ID Line ผมครับเติ้งครับ T Thailand ตัว E ตัว R ตัว N แล้วก็ตัว G Good นะครับ ใครอยากเล่นทองคำ Gold Spot นะครับ อยากต้องการโบรกที่ไว้ใจได้นะครับ ก็โทรมาปรึกษาแล้วกันนะครับ หรือว่าใครอยากจะเล่น EA Robot นะครับ นั่งกระดิกเท้าเราได้ตังค์นะครับ ก็ติดต่อสอบถามมาแล้วกันนะครับ คงฝากไว้แค่นี้แล้วพบกันใหม่ครับในวันจันทร์นะครับ กับคลิปฉบับเต็มนะครับ สวัสดีครับ